ตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งจีบ จะเรียกประตูหรือหน้าต่างก็ ไม่ทราบเหมือนกันบานนี้มันใหญ่มันสูง เป็นบาน กระทุ้ง บานกระทุ้งครับแต่ไม่ใช่ชุดยูโรนะครับเฟรมสีดำ พวกมุ้งจีบก็จะใส่ลักษณะนี้ครับใส่เข้าไปในเฟรมเลยนะครับไม่ต้องแปะครับใส่เข้าไปในเฟรมใส่นี้เลย ใส่นี้เลย เป็นชิ้นงานเดียวกันกับบ้านลูกค้าแน่นอน ถามว่ามุ้งจีบรักษายากไหมไม่รักษาไม่ยากครับเราก็ต้องใช้พวกแปรงหรือว่าผ้าชุบสบู่ไมโครไฟเบอร์เช็ดตรงนี้ครับเช็ดลงตามแนวนี้นะครับ ครับ ความแข็งแรงเราได้พัฒนามาไกลแล้วครับตอนนี้ก็จะมีใส่สลิงข้างบนนี้ ครับตรงนี้เป็นสลิงนะครับมุ้งจีบครับแล้วเราก็ใส่เชือก ตามหลักสูตรตามคำนวณ ครับ นี่คือมุ้งจีบพวกอากาศจะได้ถ่ายเทสะดวกนะครับถ้าบ้านไหนไม่ติดมุ้งไม่ติดมุ้งก็จะมีพวกยุงพวกแมลงเข้ามา ถ้าเราติดมุ้งเราก็อากาศก็จะถ่ายเทดีครับฝากติดต่อได้นะครับ 0818932578 ผลิตเองนะครับผลิตเอง ครับงานมันจะออกมาแบบเป๊ะๆเท่านั้นครับ ครับเห็นไหมไม่มีล้น โอกาสล้นยากครับเพราะว่าเราทำเองผลิตเองติดตั้งเอง